สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะเราจะมาทำคอนเทนต์เจาะลึกอาชีพต่างๆนะครับของ Mask Rider แต่ละตัว ก็บอกเลยนะครับว่าเหล่า Mask Rider เนี่ยตอนที่เขาไม่ได้แปลงร่างนะครับเขาก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งและแน่นอนครับผมมนุษย์ก็ต้องทำมาหากินนะฮะวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกอาชีพทั้งหมดนะครับของเหล่าไรเดอร์กัน ดูซิว่าเหล่าไรเดอร์เนี่ยพอไม่ได้เป็นไรเดอร์แล้วเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างนะฮะและก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมมาเริ่มที่พระเอกของเรานะครับผมคิโดชินจิหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ริวคิอาชีพของเขานะครับผมก็คือเป็นนักข่าวนะครับที่อยู่ที่นิตยสารโอเร ซึ่งการเป็นนักข่าวเนี่ยแหละก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นไรเดอร์โดยเราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับผมในการเป็นไรเดอร์เพราะนักข่าวของเขากัน ก็คือมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมมันมีคดีลึกลับเกิดขึ้น ซึ่งคดีนี้นะครับก็คือคดีที่คนหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยคนก็หายไปเยอะเฉยเลยนะครับผมในตอนนั้นทางนิตยสารโอเรนะครับจึงสั่งให้คิโดชินจิมาสืบหาความจริงนะครับผมแล้วก็มาทำข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะฮะซึ่งพอชินจิมาที่ห้องแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้พบกับตลับการ์ดนะครับหลังจากนั้นก็ได้พบกับมังกรสีแดงด้วยนะครับผมซึ่งไอ้มังกรเนี่ยก็มาทำร้ายชินจินะฮะแต่ว่าชินจิเนี่ยมีการป้องกันอยู่จึงทำให้มังกรเนี่ยไม่สามารถทำลายชินจิได้หลังจากนั้นต่อมาไม่นานนะครับชินจิก็ได้ทำสัญญากับมังกรตัวนี้จนกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคินั่นเองนะฮะซึ่งก็ถือว่าโชคชะตานำพาเลยก็ว่าได้เลยครับอาชีพนักข่าวของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยผมต้องกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับและมาถึงคนต่อมาอากิยามะเรนหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ไนท์ซึ่งบอกเลยว่าอาชีพการงานหลักของเขาเนี่ยไม่มีนะครับเรนเนี่ยเป็นคนตกงานนะครับผมแต่ว่าเขาก็รับ job พิเศษเนี่ยในการช่วยร้านของคุณป้ายูอิซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่งานประจำที่ได้เงินเดือนแต่อย่างใดนะฮะแต่เป็นการช่วยเพื่อแลกกับที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าเรนนะครับผมอาศัยอยู่ที่เดียวกับยูอิรวมไปถึงชินจิด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นร้านคาเฟ่ขายน้ำชานะฮะของคุณป้าของยูอิที่มีชื่อว่าซานาโกะนะครับซึ่งเรนก็มักจะทำงานที่ร้านนะครับผมเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณป้าเนี่ยให้ที่พักที่นอนกับเรนนะฮะซึ่งบอกเลยว่าในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นเรนอยู่แค่สามที่นั่นก็คือบ้านของคุณป้าซานาโกะและก็โลกมิเรอร์เวิลด์และก็โรงพยาบาลที่แฟนสาวเขารักษาตัวอยู่แค่นี้นะครับแทบจะไม่ได้เห็นเรนอยู่ที่อื่นเลยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่แค่สามที่นี้เท่านั้นและคนต่อมาซูโดมาซาชิหรือมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์โดยอาชีพหลักของซูโดมาซาชิเนี่ยคือการเป็นตำรวจนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตำรวจเทาๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยชอบทุจริตคอร์รัปชันนะครับผมไม่ซื่อตรงต่อการทำงานนะฮะโดยเขานะครับผมจะสั่งให้โวแคนเซอร์สั่งของเขาเนี่ยไปกำจัดคนอื่นนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาหรือใครที่มารู้ความลับว่าเขาทุจริตเนี่ยก็จะโดนโวแคนเซอร์นะครับผมกำจัดทิ้งเรียกได้ว่ากำจัดทุกคนที่ขวางหน้าเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยผมเขายังเร็วสุดขั้ว โดยการฆ่าเพื่อนสนิทนะครับผมที่มีชื่อว่าโทโมยุกิคากะ ซึ่งเหตุผลในการฆ่าเนี่ยก็คือเรื่องผลประโยชน์เนี่ยแหละนะครับผมมันไม่ลงตัว เขาจึงได้ฆ่าโทโมยุกิคากะเพื่อปิดปากนะครับ และในตอนที่เขาพบกับนักข่าวสาวที่มีชื่อว่าเรโกะเขาก็พยายามบอกกับนักข่าวสาวเนี่ยว่าไม่ให้มายุ่งเรื่องนี้ เพราะว่าเลโกะนะครับพยายามสืบหาความจริงของการตายของโทโมยุกิคากะ มาซาชิก็กลัวว่าเลโกะจะรู้ความจริงนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าคากะ เขาจึงพยายามกีดกันเพื่อไม่ให้เข้ามายุ่ง ก็โดยรวมแล้วนะครับมาซาชิก็เป็นตำรวจนะครับผมที่รักในการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างมาสค์ไรเดอร์โซดาหรือคิทาโอกะชุยจิ โดยอาชีพหลักของคิทาโอกะนะครับคือเขาเนี่ยเป็นทนายนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นทนายชื่อดังนะครับ การว่าความของเขาเนี่ยสามารถช่วยใครต่อใครได้หลายคนเลยนะครับผม ซึ่งพระเอกของเรานะครับหรือว่าคิโดชินจิก็เคยติดคุกนะครับแต่ว่าก็สามารถออกมาได้ เพราะได้ความช่วยเหลือจากการว่าความของทนายคิทาโอกะนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นชินจิติดคุกเพราะว่าเข้าใจผิดกันนะครับ โดยจุดมุ่งหมายจริงๆของคิทาโอกะเนี่ยคือการอยู่เป็นอมตะแบบไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ไม่ตายนะครับ แต่ว่าจุดมุ่งหมายรองลงมาของเขาก็คือเงินนะครับผม เขาเนี่ยต้องการเงินและก็ชื่อเสียงเงินทองนะฮะ เพราะแน่นอนแหละมีเงินนะครับผมมันก็ยิ่งสบาย แล้วก็สามารถใช้ทำอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ตอนนึงนะครับผม ในตอนที่มิสรุซาโนะหรือว่ามาสค์ไรเดอร์เอ็มเพอเรอร์เนี่ยได้รับมรดกจากพ่อนะฮะ เขาจึงได้นำเงินก้อนหนึ่งนะครับมาเสนอให้คิทาโอกะ เพื่อแลกกับการให้คิทาโอกะเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของเขาในการต่อสู้นะครับ ซึ่งจริงๆคิทาโอกะเนี่ยผมไม่ได้มีความสนใจที่จะอยากเป็นพรรคพวกกับมาสค์ไรเดอร์เอ็มเพอเรอร์หรอก แต่ว่าเขาเนี่ยสนใจแค่เงินเท่านั้นนะฮะ เขาจึงทำเป็นสนใจนะครับผมเพื่อหลอกเอาเงินของมิสรุซาโนะเท่านั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วซาโนะก็ตายไปก่อนนะครับ ก็โดยรวมนะครับผมคิทาโอกะเนี่ยผมก็เป็นทนายที่ค่อนข้างดีนี่แหละ แต่ว่าเขาเนี่ยจะออกแนวฉลาดแบบแกมโกงซะมากกว่านะครับ ออกแนวเจ้าเล่ห์นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดีอะไรมากนะครับ เอาเรียกว่าเป็นคนกลางๆ เป็นคนเทาๆนะครับผม มิยุกิเทสกะหรือมาสค์ไรเดอร์ไลอาโดยอาชีพหลักของมิยุกิเทสกะนะครับ คือเขาเนี่ยเป็นนักทำนายดวงนะครับผม หรือว่าจะเรียกว่าเป็นหมอดูก็ได้นะฮะ ซึ่งการทำนายดวงของเขาเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับ และการทำนายดวงที่น่าประทับใจมากที่สุด ก็คือการทำนายดวงครั้งสุดท้ายของเขานะครับผม โดยเขาได้ทำนายว่าไรเดอร์ตัวต่อไปที่จะตายเนี่ยก็คือตัวเขาเองนะครับ ซึ่งในตอนนั้นก็ทำเอาชินจิเนี่ยผมตกใจอย่างมาก เพราะว่าคำทำนายดวงของเขาเนี่ยไม่เคยพลาดนะฮะ แต่ว่าในตอนสุดท้ายแล้วในตอนที่เขาโดนมาสค์ไรเดอร์โอจาฆ่าตายเนี่ยเขาก็ได้เฉลยนะครับว่าจริงๆแล้วคนต่อไปที่จะตายเนี่ยก็คือชินจิหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับผม แต่ว่าตัวเขาเนี่ยได้เปลี่ยนคำทำนายนะฮะ จึงกลายเป็นตัวเขาเองนะครับผมที่โดนโอจาฆ่าตายไป ซึ่งจริงๆคนที่จะโดนโอจาฆ่าตายเป็นริวคิ แต่ว่าเทสกะก็มาช่วยไว้นะครับ นี่ก็เป็นการทำนายดวงครั้งสุดท้ายนะครับผมที่ค่อนข้างเป็นที่น่าจดจำ แล้วบอกเลยว่าเทสกะเนี่ยนิสัยดีอย่างมากนะครับ เรียกได้ว่าดีพอๆกับริวคิเลยนะครับผม ก็โดยรวมถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับมิยุกิเทสกะ มาสค์ไรเดอร์ไกหรือว่าชิบาอุระจุน โดยอาชีพหลักๆของชิบาอุระจุนเนี่ยคือเขายังเรียนไม่จบนะครับ เขาเนี่ยเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับผม ที่เรียนเกี่ยวกับด้านของโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งบอกเลยว่าชิบาอุระจุนเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องโปรแกรมเมอร์มากเลยนะครับ เขาเนี่ยสามารถแฮ็กข้อมูลไปยังที่ต่างๆได้นะครับผม และสามารถทำให้เว็บไซต์ของคนอื่นเนี่ยมาเป็นเว็บไซต์ของตัวเองได้ ซึ่งเป็นการแฮ็กที่สุดยอดมากเลยนะครับ ซึ่งชิบาระจุนเนี่ยเขาเคยแฮ็กไปในนิตยสารโอเรด้วยนะครับ ก็เป็นที่ทำงานของชินจินั่นแหละ แล้วก็สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้อมูลต่างๆของนิตยสารโอเรได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นบกไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีข้อมูลทั้งหมดของนิตยสารโอเรเป็นตัวประกัน ซึ่งถ้าเกิดคนในนิตยสารโอเรไม่ทำตามเขาเนี่ย เขาจะทำลายข้อมูลพวกนั้นทิ้งให้หมดนะครับ ทุกคนจึงจำเป็นต้องทำตามชิบาระจุนนะครับผม แต่ว่าภายหลังต่อมานะก็มีสมาชิกโอเรคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชิมาดะ คนนี้ก็เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เก่งเรื่องแฮกเกอร์เหมือนกันนะฮะ เขาเนี่ยทำการกอบกู้ข้อมูลนะครับแล้วก็ทำการดึงข้อมูลคืนทั้งหมด จึงทำให้นิตยสารโอเรนะครับผมปลอดภัย และทำให้ชิบาระจุนเนี่ยไม่ได้ควบคุมอะไรอีกแล้วนะฮะ บอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์ไกเนี่ยผมว่านิสัยค่อนข้างเหมือนคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์นะครับ ไอ้เจ้าไกก็เคยหักหลังชินจิมาแล้วนะครับผม เหมือนกับที่ไทเกอร์หักหลังชินจินั่นแหละ โดยรวมแล้วก็เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าชิบาระจุนมาสค์ไรเดอร์โอจาหรืออาซากุระทาเคชิ บอกเลยว่าอาชีพหลักๆของอาซากุระทาเคชิเนี่ยไม่มีนะครับเขาเนี่ยเป็นคนล่อนเร่พเนจรนะครับ ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักนะครับผม ก็คือจะล่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆ นอนกินข้างทางอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าดูเหมือนเขาจะมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยมีชื่อว่าคุกนะครับผม เขาเนี่ยมักจะเข้าไปนอนที่นี่บ่อยๆนะฮะ ก็อย่างว่าแหละนะครับเขาเป็นนักโทษแหกคุกชื่อดังนะฮะ เรียกได้ว่าตำรวจทั้งญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะจ้องจะจับเขาก็ว่าได้ แต่ก็จับได้หลายครั้งนะ แต่สุดท้ายแล้วอาซากุระทาเคชิก็ออกมาได้ทุกครั้งนะฮะ โดยครั้งแรกที่อาซากุระทาเคชิแหกคุกเนี่ย เพราะว่าในตอนนั้นเขาได้รับความช่วยเหลือจากคาสกิชิโร่นะครับ คาสกิชิโร่เนี่ยปรากฏตัวในคุกเลยนะครับผม เพื่อมาเชิญชวนอาซากุระให้มาเป็นไรเดอร์นะฮะ และพออาซากุระตอบตกลงเนี่ย คาสกิชิโร่ก็ได้มอบตลับการ์ดให้นะครับ จากนั้นอาซากุระก็แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์โอจานนะครับผมแล้วก็แหกคุกออกมา ซึ่งเป็นครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะฮะ เพราะยังมีอีกหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับที่อาซากุระเนี่ยแหกคุกออกมานะครับ เรียกได้ว่าเขาก็เข้าๆออกๆอยู่คุกเนี่ยแหละทำเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับผม ก็สถานะพอไม่ได้เป็นไรเดอร์ของเขาก็คือนักโทษนั่นแหละนะครับ แล้วบอกเลยว่าเจ้าอาซากุระเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่เร็วที่สุดแล้วก็ว่าได้นะฮะ ฆ่าได้แม้กระทั่งคนที่มีพระคุณต่อเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือใครก็แล้วแต่ ถ้าอยากฆ่าเนี่ยเขาก็ฆ่าหมดเลยนะครับผมไม่มีความออมมือเลย โดยรวมก็เป็นวายร้ายที่เท่มากเลยนะครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์โอจามาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์หรือโทโจซาโตรุ สถานภาพหลักๆของโทโจเวลาไม่ได้เป็นไรเดอร์เนี่ยคือเขาเป็นนักศึกษานะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับโลกของมิเรอร์เวิลด์นะครับผม เขาแล้วก็อาจารย์คากาวะหรือว่า Alternative Zero เนี่ยได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับโลกของมิเรอร์เวิลด์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโทโจตอนแรกเนี่ยเชื่อฟังอาจารย์คากาวะมากนะครับ อาจารย์คากาวะอยากปิดมิเรอร์เวิลด์โทโจก็อยากปิดมิเรอร์เวิลด์ด้วยนะฮะ แต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยโทโจก็ได้ต่อสู้มากขึ้นนะครับ และพอโทโจได้ต่อสู้ไปสักพัก เขาก็เริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะครับผม เขาเนี่ยไม่อยากปิดโลกมิเรอร์เวิลด์แล้ว เขาเนี่ยเริ่มมีความคิดที่อยากจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะฮะ ซึ่งการเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้เขาเป็นผู้กล้าด้วยนะครับ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยครับสังหารผู้เป็นอาจารย์ของตัวเอง โดยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเขาฆ่าอาจารย์ของตัวเองได้เนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ และจะเข้าใกล้กับความเป็นผู้กล้ามากขึ้น ซึ่งบอกเลยว่านักศึกษาคนนี้ตอนแรกก็รักอาจารย์มากแหละ แแต่พอไปไปมาเขาก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับแต่ดูเหมือนจะรักในทางที่ผิดนะครับผมเขาคิดว่าการฆ่าอาจารย์จะเป็นพลังให้กับเขาได้เขาก็จึงสังหารอาจารย์ผู้มีพระคุณแก่ตัวเองนะฮะบอกเลยว่าไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยความคิดเบียวสุดแล้วนะครับแถมเป็นไรเดอร์ที่เจ้าเล่ห์ด้วยนะครับผมหักหลังคนนู้นคนนี้ไปทั่วอาจารย์ตัวเองยังไม่เว้นนะฮะคนอื่นก็คงไม่เหลือนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็เท่ดีนะครับผมสำหรับ Mask Rider Tiger Mask Rider Emperor หรือมิตสึรุซาโนะบอกเลยว่าอาชีพของมิตสึรุซาโนะเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ร่ำรวยมากเลยนะครับผมพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจพันล้านเลยนะฮะแต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่อยากให้ตัวซาโนะหลงระเริงกับเงินทองของพ่อแม่มากเกินไปนะครับพ่อของเขาเนี่ยผมจึงให้ซาโนะเนี่ยออกมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองนะครับผมซึ่งซาโนะก็ทำทุกอย่างเลยนะครับที่ได้เงินเขาเนี่ยเคยเป็นยามโบกรถด้วยนะฮะคอยโบกรถอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับเรียกได้ว่าอะไรที่ได้เงินเนี่ยซาโนะทำหมดเลยนะครับผมซึ่งเนี่ยแหละเป็นจุดมุ่งหมายเนี่ยที่ทำให้เขามาเป็นไรเดอร์เพราะเขาต้องการความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ต้องการเงินทองเพราะตอนแรกเขาคิดว่าพ่อคงไม่ให้สมบัติกับเขานะครับหรืออาจจะอีกนานนะครับผมกว่าพ่อจะให้เขาจึงได้รับจ็อบทุกอย่างนะครับทำงานทุกอย่างที่ได้เงินแต่พอเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ยพ่อของเขาได้เสียชีวิตลงนะครับเขาจึงได้รับมรดกทุกอย่างเนี่ยผมของพ่อของเขาจึงทำให้ซาโนะนะครับกลายเป็นประธานบริษัทแล้วก็เป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพอเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยซาโนะจึงไม่มีความจำเป็นที่จะเป็นไรเดอร์แล้วนะฮะเขาจึงอยากจะคืนตลับการ์ดให้กับคาซากิชิโร่นะครับแต่ว่าคาซากิชิโร่เนี่ยบอกว่าคืนไม่ได้นะครับผมจะสามารถหยุดการเป็นไรเดอร์ก็ต่อเมื่อเหลือรอบเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะซาโนะจึงไม่มีทางเลือกนะครับเขาจึงต้องเป็นไรเดอร์ต่อไปและสุดท้ายเขาก็มาโดนโทโจหักหลังนะครับผมแล้วก็โดนโอจาฆ่าตายไปนะฮะบอกเลยว่าไอ้เจ้าเนี่ยขี้ประจบอย่างมากนะครับต้องการหาพรรคพวกในการเป็นไรเดอร์นะครับผมเรียกได้ว่าถ้าใครแข็งแกร่งเนี่ยเขาก็พร้อมจะไปเป็นลูกน้องนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็โดนเพื่อนรักอย่างโทโจหักหลังจนได้และเคราะห์ร้ายนะครับยังมาโดนโอจาฆ่าตายอีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ค่อนข้างระทมกันเลยทีเดียวสำหรับ Mask Rider Emperor Alternative Zero หรืออาจารย์คากาวะโดยอาชีพหลักๆของอาจารย์คากาวะนะครับก็คือเป็นอาจารย์นะครับผมที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าอาจารย์คากาวะเนี่ยเคยร่วมงานวิจัยกับคาซากิชิโร่มาแล้วนะฮะก็เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับโลกของ Mirror World เนี่ยแหละซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คากาวะนะครับได้ไปเห็นแฟ้มข้อมูลของคาซากิชิโร่และอาจารย์คากาวะเนี่ยเป็นคนที่ความจำดีมากเลยนะฮะเขาจึงได้จำข้อมูลในแฟ้มของคาซากิชิโร่มานะครับและจากนั้นเขาก็ได้มาสร้างการ์ด Alternative Zero นะครับผมเพื่อเข้าไปต่อสู้ใน Mirror World โดยจุดมุ่งหมายของอาจารย์แกก็อย่างที่รู้กันนะฮะก็คือการขัดขวางคาซากิชิโร่นะครับและก็การปิดโลก Mirror World เพราะเขาเชื่อว่าการเปิดโลก Mirror World เนี่ยจะทำให้ผู้คนจำนวนมากนะผมล้มตายก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคนดีมากเลยนะครับสำหรับอาจารย์คากาวะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตายอนาถไปหน่อยมาโดนลูกศิษย์สุดรักของตัวเองเนี่ยผมอย่างโทโจซาโตรุฆ่าตายไปแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นคนดีนะครับสำหรับอาจารย์คากาวะ Mask Rider Verde หรืออิสรุทากามิสวะ บอกเลยว่าอาชีพของเจ้าเวอร์เด้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีรายได้มหาศาลมากเลยนะครับ เขาเนี่ยเป็นคนรวยอันดับต้นๆในเรื่องเลยนะครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยทำอาชีพแบบเป็นนักธุรกิจนะครับ ซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลเลย เรียกได้ว่าเป็นพันๆล้านเลยก็ว่าได้นะฮะ ทั้งคฤหาสน์หรือว่ารถยนต์ของเขาเนี่ยก็มีมูลค่าหลายล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าของใช้ต่างๆ รวมไปถึงที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยมีมูลค่านับร้อยล้านเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ว่าถึงขนาดนั้นเขาก็ยังไม่พอนะครับ จุดมุ่งหมายในการเป็นไรเดอร์ของเขานะครับผม ก็คือความยิ่งใหญ่ เขาได้บอกกับชินจินะครับว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยมันยังไม่พอ เขายังมีความต้องการที่มากกว่านี้นะฮะ เขาจึงมาเป็นไรเดอร์เพื่อจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับ และบอกเลยว่าไอ้นิสัยของเจ้าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันเนี่ยชอบปลอมตัวเป็นไรเดอร์ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ไปสู้กับไรเดอร์ที่สนิทกัน เรียกได้ว่าจะไปทำลายความสัมพันธ์เขานะครับผม จะทำให้เขาเกลียดขี้หน้ากันเองนะฮะ นี่ก็เป็นนิสัยสำหรับมาสค์ไรเดอร์เวอร์เด มาสค์ไรเดอร์ฟาร์ม หรือคิริชิมะมิโฮ บอกเลยว่าอาชีพของมิโฮเนี่ยไม่มีนะครับ เขาเนี่ยมักจะเป็นนักต้มตุ๋นนะครับผมที่คอยหลอกเอาเงินชาวบ้าน ซึ่งเขาเคยปลอมตัวเป็นลูกสาวของบ้านหนึ่งนะครับ และจะไปแต่งงานกับลูกเศรษฐีคนหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะหลอกเอาเงินลูกเศรษฐีคนนั้น แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่มาเป็นลูกเศรษฐีเนี่ย ไอ้คนนั้นก็ได้ปลอมตัวมาเหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าต่างคนต่างหลอกนะครับ แต่ว่ามิโฮเนี่ยผมเหมือนจะเหนือชั้นกว่า เขาก็ได้ทำการซ้อนแผนนะครับ จากนั้นก็ได้ขโมยเงินของผู้ชายคนนั้นมา ซึ่งชินจิพระเอกของเรานะครับผมก็เคยโดนขโมยเงินมาแล้ว และนอกจากนี้ชินจิยังจะโดนขโมยตลับการ์ดด้วยนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นชินจิไหวตัวทัน ซึ่งเอาจริงๆมิโฮเนี่ยผมว่าก็เป็นคนน่ารักนะฮะ แต่ไม่น่าเป็นนักต้มตุ๋นเลยนะครับ ก็จะออกแนวเป็นผู้หญิงแบบเจ้าเล่ห์ซะหน่อยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคนดีแหละ ก็ถึงแม้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวงนะฮะ แต่บอกเลยว่านิสัยก็น่ารักดีนะครับ เสียดายที่ไม่ได้โผล่มาในซีรีส์นะครับผม ผมเนี่ยอยากให้โผล่มาในซีรีส์แล้วก็ตอนจบก็ลงเอยกับชินจิจังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แค่โผล่มาใน The Movie ก็เป็นที่จดจำไปตลอดแล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยน่ารักมากนะครับสำหรับคิริชิมะมิโฮ มาสค์ไรเดอร์โอดิน หรือคาซากิชิโร่ โดยก่อนที่เขาจะมาเป็นผู้สร้าง สิบสาม ไรเดอร์เนี่ย หน้าที่หลักๆของคาซากิชิโร่นะครับ ก็คือเป็นนักศึกษานะครับผมแล้วก็เป็นนักวิจัย ซึ่งเขาเนี่ยก็จะทำการวิจัยสารพัดเลยนะครับ จนในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบการวิจัยนะครับผมเกี่ยวกับโลกของ Mirror World ซึ่งเป็นโลกในกระจกนะครับ และพอเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับโลก Mirror World ไปเรื่อยๆ เขาก็ค้นพบการสร้างตลับการ์ดไรเดอร์ทั้ง สิบสาม เครื่องนะฮะ และนอกจากนี้ไรเดอร์ที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยยังสามารถขอพรอะไรก็ได้ด้วยนะครับ โดยคาซากิชิโร่นะครับผมมีหน้าที่ต่อสู้กับไรเดอร์คนสุดท้าย ซึ่งบอกเลยก็มีหลายคนเนี่ยผมที่พยายามขัดขวางคาซากิชิโร่ มีทั้งอาจารย์คากาวะนะครับ คิโดะชินจิ รวมไปถึงมิยุกิเทสกะด้วยนะฮะ แต่ว่าคาซากิชิโร่ก็ไม่สนใจนะครับผม พอเขาเปิดโลก Mirror World ได้เนี่ย เขาก็เฝ้าจับตาดูการต่อสู้ของไรเดอร์อยู่ห่างๆนะครับ แต่ว่าก็มีปรากฏตัวบ้าง แต่ส่วนใหญ่คนที่ปรากฏตัวในการต่อสู้เนี่ยจะเป็นหุ่นเชิดโอดินซะมากกว่านะครับ ก็โดยหลักๆแล้วนะครับอาชีพของคาซากิชิโร่ก็เป็นนักศึกษานะครับผมแล้วก็นักวิจัยที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับโลก Mirror World นั่นแหละ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับอาชีพแต่ละคนนะฮะ บอกเลยว่าแต่ละคนก็มีอาชีพที่ดีมากเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องมาเป็นไรเดอร์ก็ได้นะ แต่สาเหตุก็คงเป็นเพราะความโลภนะครับ เพราะเขาคิดว่าที่มีอยู่เนี่ยมันยังไม่พอนะครับผม หรือบางคนอาจจะมีเหตุผลอื่นแตกต่างกันไปนะฮะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ซีรีส์นี้ออกมาดีนะครับ และก่อนจากกันไปก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าคุณชอบอาชีพของใครมากที่สุด หรือจะชอบ character ของบุคคลไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ